นักร้องหนุ่มเสียงเพราะคารมดีขี้เล่น นนท์ ธนนท์ ก่อนไปรับชมรับฟังนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง นนท์ ธนนท์นะคะ เป็นบุตรคนสุดท้องของครอบครัวค่ะ และมีพี่ชายหนึ่งคน ขณะที่ศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นะคะ ภายหลังจบการแข่งขันรายการ The Voice Thailand นะคะ นนท์เนี่ยก็ได้ย้ายมาศึกษาต่อมัธยมปลายที่โรงเรียนสารสาสน์พิทยากรุงเทพ จบการศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพ คณะนิเทศศาสตร์สาขาวิทยุการกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ค่ะ น้องนนท์นะคะ เริ่มร้องเพลงมาตั้งแต่วัยเด็กค่ะ ในระดับประถมศึกษา เป็นนักร้องลูกทุ่งประจำโรงเรียน ช่วงอายุ 11 ขวบนะคะ เคยได้ออกรายการตีสิบช่วงดันดาราด้วยค่ะ รู้เสียงไม่รู้หน้า ครั้งนั้นเนี่ยได้ร้องเพลงฮักกันบ่ได้ดอก ส่วนในช่วงมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ นนท์ก็เริ่มหัดร้องเพลงแนวป๊อปและเล่นกลองเป็นงานอดิเรกค่ะ และยังเคยรวมตัวตั้งวงกับเพื่อนๆตอนสมัยเรียนจังหวัดภูเก็ตอีกด้วยนะคะ และเมื่อปีพ.ศ. 2555 นนท์ได้ประกวดในรายการร้องเพลง The Voice Thailand Season 1 และได้รับรางวัลชนะเลิศ แล้วก็เป็นเส้นทางสู่วงการบันเทิงมาณแต่นั้นค่ะ ผลงานเพลงนะคะมีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ ไม่ต้องพูดถึงเลย แต่ด้วยความสามารถของน้องนนท์นั้นนะคะ ยังมีผลงานการแสดงอีกด้วยค่ะ มาพูดถึงรางวัลของน้องนนท์กันบ้างค่ะ น้องนนท์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่มีรางวัลเยอะมากเลยทีเดียวค่ะ ขอยกตัวอย่างรางวัลให้ฟังคร่าวๆนะคะ อย่างเช่น รางวัลลูกผู้มีความกตัญญูกตเวที รางวัลศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยม รางวัลศิลปินยอดนิยมสุดซีดประจำปี รางวัลทูตพระพุทธศาสนาอาสาฬหบูชา รางวัลนักร้องชายที่สุดแห่งปี รางวัลเชิดชูเยาวชนต้นแบบสาขาผู้สร้างแรงบันดาลใจ และยังมีรางวัลอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ที่บอกเลยว่าความสามารถของน้องนนท์นั้นคว้ารางวัลมาอย่างนับไม่ถ้วนเลยทีเดียว
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset